คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเร้าใจเท่านั้น เหมาะกับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับสวัสดี FCTK ยอดนักปั่นทุกท่านฮะ วันนี้ภูมิใจเสนอเกมนี้ครับผม Captain's Bounty นะฮะกัปตันโจรสลัดนะจากค่าย PG ครับผม มากับทุน 400 บาทนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปปรับ bet กันหน่อยฮะ ไปหมุนละ 20 บาท พร้อมแล้วลุยหมุนแรกว่ายังไงโอ้โหหมุนแรกเงียบไปต่อโอ้โหอย่างเงียบนานว่ายังไงแตกแรกมาแล้วว่ายังไง2เด้งสวยๆว่ายังไงลงมาจัดไปโอ้โหแม่ กด2เด้งไปฮะเอ้าโหดอกนี้แตกสวยลงมา2เด้งว่ายังไงโอ้โหเด้งสวยว่ายังไงดอกนี้สวยงามว่ายังไง ดอกนี้กดก้อนโตไปดีครับ โอ้โห กำไรไปเรียบร้อยฮะดอกนี้ท่วมทุนครับโอ้โหพันกว่า 1,033 บาทเงินรางวัลเมกาครับผมดอกนี้เอาเรื่องว่าเฮ้ยกำไรมาแล้วฮะมาแบบนี้มาตามทรงฮะต้องขยับ bet ฮะไปหมุน50บ้างฮะลุยหมุนแรกยังไงโอ้โหหมุนแรกเงียบไปต่อเอ้า2 scatter ขาด1ตัวว่ายังไงโอ้โหขาดตัวเดียวเท่านั้นว่ายังไงโอ้โห ขาดอีกตัวมีให้ลุ้นอีกช่องยังไงลงมาว่ายังไงเรียบร้อยไปดีครับโอ้โหมาจนได้ฮะ3 scatter โอ้โหมีช่องให้ลุ้นเพิ่มดอกนี้สวยงามฮะ10การหมุนฟรีมาแล้วครับผมตามมาลุ้นกันเลยฮะโอ้โหมา สตาร์ทการหมุนแรกว่ายังไงมีแตกสวยงามลงมาเด้งไปสวย ว่ายังไง ประเดิม2เด้งสวยๆฮะกดก้อนโตไปก่อนเลย ว่ายังไงเมกาไหมโอ้โหดอกนี้สวยงามมา 1,747 บาทฮะแม่ดอกแรกก็ประเดิมสวยเลยลุยกันต่อ8หมุนว่ายังไงเงียบไปต่อ7หมุนลงมาเด้งไหม6หมุนลุยต่อ5หมุนว่าไงโอ้โหแตกหนักสักหน่อยดีว่าไงลงมาเด้งไป3หมุนสวยงามลงมา2หมุนยังไง1หมุนสวยงามแตกไปลงมาเด้งไหมหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงเต็มแถบมีเด้งไหมโอเค มาดูเงินรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ได้ไป 2,880 บาทนะโอ้โหสวยงามครับผมเริ่มมองเห็นตังค์ฮะตอนนี้มาขยับ bet ลุยกันหน่อยดีกว่าฮะหลักสิบมันอยู่ไม่ได้แล้วไปหมุน100ไปเลยมา120ไปโอเค พร้อมแล้วลุยหมุนแรกว่ายังไงโอ้โหหมุนแรกคืนไปก่อนดอกนี้สวยงาม5ใบสวยสวยโอ้โหดอกนี้5ใบเหมือนสวยๆฮะ โอ้โหแล้วเป็นสัญลักษณ์เงินเยอะด้วยโอ้โหดอกนี้เกินคาดหมายฮะ 6,000 บาทเงินรางวัลเมกาฮะแตกนอกโหดๆเลยฮะดอกนี้อย่างสวยเลยฮะพี่น้องโอ้โห กดแตกนอกไป 6,000 ฮะโอ้โหอย่างนี้มันต้องขยับ bet ลุยกันอีกหน่อยฮะไปหมุน200ไปเลยโอเคลุยหมุนแรกยังไงไปต่ออ้าว2 scatter อย่างนี้สวยดิโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยฮะ3 scatter โอ้โห4 scatter โอ้โหดอกนี้เต็มข้อบอกเลยเต็มข้อสุดๆฮะมาแล้ว4 scatter ฮะ15การหมุนฟรีฮะจัดเต็มฮะดอกนี้ไปลุยกันเลย15หมุนว่ายังไงดอกแรกแตกไปก่อนลงมาไม่เด้งไปต่อมีแตกลงมาเด้งไหมสวยงามเด้ง3ไปสวยโอ้โหเด้งนี้คูณเยอะด้วยว่ายังไงลงมาจัดไป ลุยกันต่อยาวๆว่ายังไง หลายเด้งเท่านั้นคือคำตอบครับผมบอกเลย10หมุน9หมุนว่ายังไงมีแตกลงมาจัดไปโอ้โหไม่เด้งยังไม่มีแตกไหนชัดเจนนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นครับว่ายังไงโอ้โหดอกนี้ทรงดีเว้ยว่ายังไงสวยงามจัดไปอีกเด้งโอ้โหดอกนี้ขึ้นจอแน่นอนไม่ต้องสืบโอ้โหเด้งโหดขนาดนี้ว่ายังไงดอกนี้ว่ายังไงไหลยาวๆโอ้โห 6,180 ฮะดอกนี้ยังสวยฮะมามาลุยกันต่อ7หมุนว่าไงสวยงามลงมา6หมุนยังไงจ้าโอ้โห มีแตกใหญ่ไปแค่หมุนเดียวฮะตอนนี้ขอจะอีกสักดอกโอ้โหดอกนี้ดูดีว่ายังไง ดอกนี้เด้งเดียวฮะแต่ตัวสวยฮะโอ้โหตัวคูณอย่างสวยว่ายังไงโอ้โหไม่ธรรมดาดอกนี้ 7,500 บาทเงินรางวัลเมกาฮะโคตรสวยฮะโอ้โหเด้งเดียวเน้นๆนะดอกนี้3หมุนว่ายังไงแตกแรกผ่านไปว่ายังไงโอ้โหแตก2สวยๆลงมาสวยงามดอกนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนบอกเลยว่าไงจัดไหมโอ้โหแหม เด้งน้อยไปนิดนึงฮะ1หมุนลงมาขอเด้งหน่อยโอ้โหไม่เด้งหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงแตกแรกผ่านไปแตก2โอ้โหโอเคมาดูเงินรางวัลรวมกันหน่อยดีกว่า free spin ดอกนี้ไม่ธรรมดาครับ 21,360 บาทนะโอ้โหเป็นยังไงฮะมาจากทุนแค่400 บาทเท่านั้นนะปั่นกันเพลินๆเบ็ดเสร็จบวกรวมมา 30,000 กว่าโอ้โห ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ TK ยอดนักปั่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม